มี
一百八。
啊，给他用到两百而已啊，用到两百而已啊。
到两百，三切一点。ย่างอะไรเนี่ย
อะไร ประมาณหกประมาณเจ็ดสิบแปดสิบบาทแหละ
เอาย่างเลย
ถุงละห้าสิบบาท โอ้ ได้เยอะเหรอวะ
เอาเลย
ลูกลูกเลือกลูกเล็กหน่อย นี่เออนี่แหละ
ได้เยอะอยู่เลยไม่เอาไม่เอา
ถุงละห้าสิบบาท หมด ซื้อมา อะไรอ่ะนะ
ตัวอะไร
ปลาไหลเหรอ โอ้โต ตะขี้เดียดนะ
อ๋อเนี่ยมีปิ้งย่างอีกด้วย
ปลาอะไรดำๆอะ
ปลา
อืม ไม่ค่อยสดแน่นะ ผักซี่ก็มี ผักกระแยงก็มี แล้วปลูกทำไมไม่ขึ้นสักทีกระแยงอ่ะ
ร้านเนื้ออะไรก่อนหน่อยดิ
อีป่าต่อสาว ยี่สิบ
ถ้าปลาซื้อกำหนึ่งพี่
ไก่ตอนบ่
เดินเดินเดินไป